Movie Shake วันแม่ปีนี้ใส่ใจคนที่เรารักด้วยแบรนด์
สวัสดีครับ ได้เวลาของ Movie Shake กับผมวีระวีโรจน์นะครับที่จะมาอัปเดตข่าวคราวในวงการภาพยนตร์เป็นประจำแบบนี้ทุกๆวันจันทร์ถึงวันศุกร์สำหรับช่วงนี้เรามาติดตามข่าวนี้กันเลยครับ ปิดกล้องลงไปอย่างเป็นทางการแล้วนะครับสำหรับภาพยนตร์แอคชั่นฟอร์มยักษ์อย่างขุนพันธ์ 3 โปรเจกต์หนังไตรภาคล่าสุดจากสหมงคลฟิล์มอินเตอร์เนชั่นแนลตามที่พี่อนันดาเอเวอริงแฮมนักแสดงนำของเรื่องเนี่ยได้ลงข้อความบอกเล่าบน Instagram ส่วนตัวครับ โดยมีแคปชั่นว่าสภาพทุกวันหลังถ่ายขุนพันธ์ตอนนี้ปิดกล้องแล้ว คงไม่ต้องทำงานเหนื่อยแบบนี้อีก แต่ก็ใจหายเหมือนกัน ผมขอขอบคุณทีมงานและนักแสดงทุกคน และที่สำคัญที่สุด ขอขอบคุณท่านขุนและครอบครัวท่านที่ให้โอกาสผมได้มาถ่ายทอดบทบาทนี้นะครับ ขุนพันธ์ 3 ครับยังคงมีก้องเกียรติขมสิริมารับหน้าที่กำกับอีกเช่นเคย โดยมีนักแสดงสมทบได้แก่มาริโอ มาเรอร์และโตโนภาคิน ที่มารับบทสองเสือต่างอุดมการณ์ที่ต้องมาเผชิญหน้าและปะทะฝีมือกับขุนพันธ์รวมถึงแสดงอีกมากมายเลยครับ โดยมีกำหนดฉายปลายปีนี้แล้วนะครับ เอาละครับ แล้วกลับมา Movie Shake กับวีใหม่ในครั้งต่อไปนะครับ ส่วนตอนนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ
Movie Shake.